สำหรับผู้ที่มาตรวจที่โรงพยาบาลแล้วพบว่ามีหลอดเลือดหัวใจตีบหรืออุดตัน เราก็จะมีแนวทางการรักษาหลักๆอยู่ 2 แนวทางค่ะ นอกเหนือจากการรับประทานยานะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะรักษาด้วยแนวทางไหนเนี่ยผู้ป่วยจะต้องรับประทานยาต่อเนื่องอยู่แล้ว แนวทางแรกสำหรับผู้ป่วยที่มีหลอดเลือดหัวใจตีบหรืออุดตันแค่ 1 ตำแหน่ง 1 เส้นหรือ 2 เส้น ไม่เยอะมากเกินไปก็จะเป็นเรื่องของการทำบอลลูน หรือที่เราเรียกว่าการสวนหัวใจเพื่อทำบอลลูนขยายหลอดเลือด พร้อมกับใส่ขดลวดแบบนี้เป็นต้น แต่ถ้าสมมติว่ามีหลอดเลือดหัวใจตีบ หรืออุดตันหลายๆเส้นหลายๆจุดจริงๆเนี่ยเราก็อาจจะต้องคุยกันถึงเรื่องของการผ่าตัดบายพาสหรือการผ่าตัดทำทางเบี่ยงหลอดเลือดหัวใจ ซึ่งเป็นการทำผ่าตัดใหญ่การทำบอลลูนหรือการสวนหัวใจเพื่อทำบอลลูนหรือใส่ขดลวดเนี่ยนะคะ ข้อดีก็คือไม่เจ็บตัวมาก เพราะว่าเราใส่สายสวนเข้าไปตรงตำแหน่งที่เป็นหลอดเลือด ซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็นิยมใส่สายสวนผ่านเข้าทางหลอดเลือดแดงที่ข้อมือนะคะ ก็จะเป็นตำแหน่งที่เราใส่สายเล็กๆเข้าไป เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีแผลผ่าตัดขนาดใหญ่ หลังจากทำเสร็จแล้วเนี่ยผู้ป่วยสามารถลุกขึ้นยืนเดินทำกิจกรรมได้ตามปกติเลย ในขณะที่การผ่าตัดบายพาสหรือผ่าตัดทำทางเบี่ยงหลอดเลือดหัวใจเนี่ยผู้ป่วยจะมีแผลผ่าตัดขนาดใหญ่ที่บริเวณหน้าอก ซึ่งก็จะใช้เวลาในการฟื้นตัวเนี่ยยาวนานกว่าผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาผ่านสายสวนสำหรับการทำบอลลูนหลอดเลือดหัวใจ หลังจากทำบอลลูนใส่ขดลวดแล้ว ผู้ป่วยยังต้องทานยา ซึ่งเป็นยาเฉพาะสำหรับภาวะโรคหลอดเลือดหัวใจ ในขณะเดียวกันก็จะต้องมียาชนิดอื่น ซึ่งผู้ป่วยต้องรับประทานประจำอยู่แล้ว เช่นยาเบาหวาน ยาลดความดันโลหิตเป็นต้น ขณะเดียวกันหมอก็จะนัดมาตรวจติดตามอาการ เพื่อประเมินภาวะโรคเป็นระยะระยะด้วย ไม่ใช่ว่ารักษาด้วยการทำบอลลูนแล้วจบเลยนะคะ เรายังคงต้องดูแลตัวเองอย่างต่อเนื่อง หลักๆก็คือต้องเป็นการออกกำลังกายที่เป็น cardio หมายถึงจะต้องมีการเพิ่มขึ้นของชีพจร ต้องรู้สึกเหนื่อยนิดหน่อย การออกกำลังกายด้วยการเดินนิดๆหน่อยๆ โดยที่ชีพจรยังไม่เต้นเร็ว หัวใจยังไม่เต้นแรงขึ้น ยังไม่หายใจเหนื่อย ก็อาจจะยังไม่ทันได้เกิดประโยชน์ต่อหัวใจค่ะ ถ้ามีเบาหวานเราก็ต้องลดอาหารที่เป็นข้าวแป้งน้ำตาลใช่ไหมคะ ถ้ามีคอเลสเตอรอลหรือไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูง ก็ต้องลดอาหารที่มีปริมาณไขมันสูง ขณะเดียวกันก็อาจจะต้องรับประทานยาควบคู่กันไปด้วย อาหารที่เค็ม อาหารที่มีโซเดียมเยอะมีความสำคัญเหมือนกัน เพราะว่าทำให้ความดันสูงขึ้น แล้วก็อาจจะทำให้เกิดภาวะบวม เกิดภาวะหัวใจวาย หรือหัวใจล้มเหลวได้ในผู้ป่วยที่กล้ามเนื้อหัวใจไม่ค่อยดีอยู่เดิม โรคหัวใจมีความสำคัญ แม้ว่าคุณจะยังไม่เป็นโรคหัวใจในขณะนี้ คุณก็ต้องเริ่มดูแลตัวเองเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นโรคหัวใจในอนาคต การดูแลเรื่องอาหารการกิน การออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ เรื่องธรรมดาพื้นๆมากเลยนะคะ แต่ว่ามีส่วนสำคัญมากในการป้องกันโรค รวมทั้งโรคหัวใจด้วย ถ้าไม่แน่ใจในอาการที่มีอยู่ หรือไม่แน่ใจว่ามีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนที่จะเป็นโรคหัวใจ แวะมาเล่าให้ฟัง แวะมาตรวจที่ศูนย์หัวใจและหลอดเลือด โรงพยาบาล MedPark ได้นะคะ
MedPark Hospital, redefining healthcare.